เปิดจองสิทธิ์กันแล้วนะครับสำหรับเจ้า ORA Good Cat รถยนต์ไฟฟ้า 100% เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคมเวลา 0:01 น.เป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ 29 ตุลาคม เวลา 18 นาฬิกาหรือก่อนการเปิดตัว โดยผู้ที่จองสิทธิ์ในการซื้อล่วงหน้านะครับ จะได้รับส่วนลดรวมกว่า 200,000 บาท ตัวอย่างเช่น ได้ผ่อน 0% 48 เดือน ฟรี home charger พร้อมติดตั้ง ฟรีประกันภัยชั้น 1 ระยะเวลา 1 ปี ฟรี service 5 ปี รวมค่าแรงและค่าอะไหล่ ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงเป็นเวลา 5 ปีเต็ม ฟรีบริการจัดส่งมอบรถยนต์ทั่วประเทศ และรับ GWM Point 30,000 คะแนน รวมมูลค่า 200,000 บาท โดยที่ ORA Good Cat นะครับ มีให้เลือกถึง 3 รุ่นย่อยด้วยกัน คือรุ่น 500 กิโลเมตร Ultra รุ่น 400 กิโลเมตร Pro และรุ่น 400 กิโลเมตร Tech นะครับสำหรับสีของ ORA นะครับ รุ่น 400 กิโลเมตร Tech มีให้เลือก 2 สีด้วยกัน นั่นคือสี Hamilton White และสี Sun Black นะครับมีทั้งสองสี และรุ่น 400 กิโลเมตร Pro มีให้เลือกถึง 5 สีนะครับ นอกจากสีขาวและสีดำแล้วนะครับ ยังมีสี Coral Blue และสีแดงหลังคาสีดำ ตัวสีขาวหลังคาสีดำ ซึ่งภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ และรุ่น 500 กิโลเมตร Ultra นะครับ มีสีให้เลือกทั้งหมด 7 สี จาก 5 สีที่กล่าวมาแล้วนะครับ สีที่เพิ่มเข้ามาสีที่ 6 ก็คือ สีเบจหลังคาสีน้ำตาล และภายในเป็นสีน้ำตาลและเบจนะครับ สีที่ 7 จะเป็นสีเขียวหลังคาสีขาวนะครับ ภายในจะเป็นสีเขียวและสีเทาสำหรับราคายังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ จะมีการเปิดตัวและเปิดราคาอย่างเป็นทางการในวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะครับสำหรับการคาดการณ์ราคานะครับ น่าจะมีราคาต่ำกว่า 1 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น เข้าไปจับจองกันได้แล้วนะครับสำหรับรถยนต์ ORA Good Cat รถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่วิ่งได้ 400-500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ มีดีไซน์ที่สวยงาม Retro Futuristic เข้าไปจองสิทธิ์ซื้อล่วงหน้าได้ที่แอป GWM นะครับ พร้อมได้รับสิทธิ์ ULTRA DEAL ที่มีมูลค่ากว่า 200,000 บาท แต่ถ้าจองหลังการเปิดราคา ส่วนลดอาจจะได้ครึ่งหนึ่งเหมือนกับตัว haval H6 กันเลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเราจะมานำเสนอกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ